Reaction Teaser กลรักรุ่นพี่ซีนหนึ่ง take หนึ่งมาแล้วทุกคนกลรักรุ่นพี่ที่ไม่ได้เป็นกลรักรุ่นทวด <laughs> คือแกมันคือความตื่นเต้นที่เรารอเขามานานใช่รอกันข้ามปีไปเลย
เออเออเออ
แล้วก็มาแล้วน้องปล่อย teaser ออกมาแล้วใน WeTV
ใช
ที่เขามีงาน
่
unbox ของปี สองพันยี่สิบสอง จ้า ก็คือยาวหนึ่งนาทีถ้วน อ่าอย่างน้อยก็ยาวขึ้นมาหน่อย
ไม่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราถ้าปล่อยไปมากกว่านั้นนะเดี๋ยวเราจะรู้เนื้อเรื่อง
เออ ใช่โอ้เราก็รู้ไปแล้วแหละ <laughs> ใช่เราดูเป็นมินิไปแล้ว
<laughs> ไม่เดี๋ยวเขาเห็นเห็นความอลังการไงไม่ได้ไม่ได้เขา
เออใช่ เพราะว่า
อยากจะเก็บเอาไว้ก่อน
ใช่เขาเปลี่ยนตัวแสดงบทก็คือจะต้องแบบเต็มขึ้นมาใน
เอ อ ขอบอกเลยว่ารอบเนี้ยอยากเปลี่ยนทีม
เอาอีกแล้วเหรอพี่วีก็คือยังไง
เป็นเป็นพี่แพ็คได้ไหม
เฮ้ยแกแกแกตั้งแต่ที่รู้ว่าพี่แพ็คเปลี่ยนเป็นคุณหมอฤทธิ์อ่ะก็คือยังไงเดอะสตาร์ก็คือกูกดโหวตเขามึงเข้าใจไหมว่าแบบเรืองฤทธิ์สิริพานิชอ่ะกูก็แบบดอกจันส่งตลอดอ่ะเอ่อแล้วคือยังไงล่ะก็รักก็เนี่ยเขามาก่อนเอออ่ะไปดู
เออ เอา ใช ใช่เออ
teaser กันว่าจะเป็นยังไงไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถแล้วกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานไปยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง
ฮึบ
จะตายก่อน <laughs> มันยาวนะเออ
มึง ยาวมากใช่ อุ้ย
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
น้องมาร์ค
โลกนี้ดูเหมือนเป็นหนัง
สวัสดีครับพี่เหนือ
จริงเฮ้ยพี่เหนือว่า โอ้ เฮ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังเหรอ
้ย พลอย
แป๊บเดียวจะสามปีแล้ว
เดี๋ยวพลอยสวย
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
พี่ยังไม่
น้องมาร์ค
เฮ้ย
น้องมาร์กมาก
โอ้น้องพี่วีโอ้ยอ่ะจบเลย
กูรู้ว่า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
โอ้ย แล้ว coming soon
เออไม่ระบุ
ไม่บอกวันที่
ไม่ระบุวัน
ไม่บอกวันที่ด้วย เฮ้ยทุกคนทีมพี่แพ็คหนึ่ง
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาขับรถเปิดประทุน พอพี่วีขับมอไซค์
เออ
เมืองชีวิตเราต้องใช้เงิน แย่มากก็บอกว่าหนูไม่ดูพี่แล้วค่ะ
เออ
ไม่ประเด็นคือว่ายังไงคือเราเรารู้สึกว่ามันแบบเรื่องมันแตกต่างเว้ย
ใช่เรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ย detail ของเนื้อเรื่องอ่ะมันจะเยอะขึ้นแน่ๆเราจะ
ใช่ ใช่ใช่
คนที่ไม่ได้อ่านนิยายเนี่ย
จะเข้าใจ
จะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมันด้วยความมันสั้นมาก
อืมอืม สั้นแล้วมันตัดไปตัดเออมันต้องรีบตัด
เออจน มันคงต้องรีบแบบอัดแน่อัดทุกอย่างอ่ะมันก็จะแบบได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นแบบซีรีส์เต็มจริงๆอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ เออ
detail ดูจากตอนเนี้ยมันมี detail แล้วมันมีฉากบางฉากที่เรารู้สึกว่าถ้าคนไม่ได้อ่านอ่ะอย่างเราเราเราเดาไม่ออกว่าคือเฮ้ยมันคือตรงไหนวะของอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราก็ไม่รู้ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วแล้วความพี่เหนือ
อืมเฮ้ยดีนะพี่เหนือรอบนี้
ใช่ปะ คือคือแบบเออเออน้องพร้อมยังไงอะเออประเด็นคือตอนที่ดูตอนแรกเลยอะที่เขาเป็นมินิซีรีส์อะอันนั้นอะคือพี่เหนือ
อ่า <laughs> อืม
มาในรูปแบบของเพื่อนวี
อ่าใช่ใช่ใช่
เพื่อนวีใช่แต่ว่าเราจะรู้จักเพื่อนช่องที่แบบมาคอมเมนต์ว่าอ่านนิยายมาพี่เหนือเนี่ยก็คือมาจีบมาร์กเหมือนกันเออซึ่งเข้าใจว่าคงจะต้องเล่าใน
เออ เอ อ
way นี้แหละเออเพราะว่าจาก
เออ
teaser ก็คือแบบเออเดินมาจีบเอยอะไรเอยที่ห้องสมุดแล้วหนึ่งเออผมยาวแล้วหนึ่งเออยังไงอะก็คือมีผู้ชายลุมจีบสามคนพี่เหนือ
ทีมพี่แพ็ค
พี่พี่เหนือพี่วีพี่แพ็คเออปักเลย
พี่แพ็ค พี่แพ็ค
<laughs> มึงปักเลยพอมึงเห็นเขาขับรถมามึงปักเลย
เออใช่ปักเลยแล้วก็อยากจะไปรักษาหน้าเขาด้วย
เอาล่ะ อ่าใช่เพราะว่าเออนะเอออะไรเออเราต้องใช้เออโอ้ดีงามแกตายละพี่วิถอดเสื้อปะอันนี้
<laughs> เออใช่ <laughs> เฮ้ยก็มีฉากแล้วไงเออ
ก็มีก็มีเออกูแย่มากกูถามว่าเขาถอดเสื้อหรือเปล่าเออหมายถึงเออดันอ่า
เออ <laughs> อ่า
ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูไม่รู้ว่าจะมาเดือนไหนแต่มาในปีนี้ <laughs> เขามาในปีนี้แน่นอนเออเพราะว่าสองพันยี่สิบสอง
เออ แต่รอบเนี้ยดูดูดูจากแบบสีของตัว
ใช่
ฉากอ่ะมันดูเขาทำเป็นเหมือนเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออเออถ่ายถ่ายเป็นเหมือนถ่ายเป็นฟิล์มอ่ะเออถ่ายเป็นฟิล์มใช่ใช่ก็คือแบบ
ใช่ไหมเออเออเออออกแนวฟิล์มอ่ะ ซึ่งเออ
เบลอเบลอฟุ้งฟุ้ง
<laughs> มันไม่ได้เบลอขนาดนั้นนะ
ไม่หมายถึงข้างหลังเบลอเออความฟุ้งฟุ้งเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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  เอ้ยโอเคโอเคเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตื่นเต้นกับเวอร์ชันนี้
ใช่แล้วเขาไปถ่ายที่จริงก็คือไปถ่ายที่ขอนแก่น
อ๋ออ๋อ
เออเพราะว่า ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเรือเรื่อง
เออใช่ใช่
เรื่องราวในซีรีส์อ่ะคือเออเกิดที่นู่นไม่แน่ใจเออเออเพื่อนเพื่อนลองคอมเมนต์หน่อยว่าแบบเออมันเกิดที่ไหนในนิยายอ่ะ
เกิดที่นั่นถูกไหม เออ ใช่ แล้วหมอฤทธิ์ก็คือเกิดที่นั่นโอ้ย
เรียนขอนแก่น แล้วพี่พี่วอก็คือมอขอเออเอาไงล่ะเอาไงล่ะมนรักมนรักขอนแก่น
พี่วอด้วยถูกปะ อือหือ หมดแล้วขอนแก่น
เออชื่อชื่ออีสานมนรักขอนแก่น
<laughs> เออโอเคได้ได้อ่าน่ารักอยู่
<laughs> อ่ะ โอเค อ่ะวันนี้ไม่ได้มาแค่ teaser เออเพราะว่าหยิ่นวอร์ก็คือมาร้องเพลง
อ่ะ เออใช่ใช่ใช่เขาเหมือนมีแบบว่า
เออ
stage เล็กๆน้อยๆเบาๆให้หายคิดถึง
เบาๆอ่ะเราก็จะมาเออคนน่ารักมักใจร้ายกุบกิบไปเลยจ้า
อ่ากรุบกริบ
เฮ้ยคนน่ารักมักใจร้าย
เออ ถ่ายที่ไหนวะดีจังเลย
เออ เฮ้
อ่า
ยคิดถึงเนาะโอ้
พี่วีพี่วีเออ
โอ้ยอายินน่ารักอะ เฮ้ย
รู้ไหมว่ามีคนตกหลุมรักคุณกี่คนแล้วจากการที่คุณ
ดี อุ้ยชอบแจ็คเก็ตนะ
เออใช่
แค่ยิ้มให้
เออ
และยิ่งตอนคุณหันมาจ้องมองตาและทักทายในหัวใจ
น่ารัก
มันแทบละลาย
แกชอบคนใส่ต่าง
จนเกือบถึงจุด
เออเออความ
หูแบบนี้
อันตรายเลยอยากจะ
ความแบบ
เออ
มันแพรวพราวเออ
ขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล
เออเออ
เอ้
ว
ยใส่ตรงสายตาอะไร
สายตา
ใจไว้
อ่ะ
เออ
บ้างห้ามใจเอา ไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายใช่ไหมคุณ
อ่าเขาจะจัดผมหนึ่งอะไรเนี่ยเอออืมอืม
รู้ไหมที่คุณชอบสงสัย
เฮ้ยแล้วคือข้างหลังก็คือเดินตาม
ว่าทำไม
อะไรวะ
นะเออ
ใครใครๆชอบ
เออ
สวยไหม
รีบตอบ
งงงงงง
วะ
คำถามของคุณ
เดินตามเออ
ก็เพราะเสียงของคุณ ช่างหวานละมุนอุ่นหัวใจฟังครั้งใด เหมือนเวลาหยุดหมุนไป
เออเห็นปะมึง
รู้ ไม่อยากจะขอคุณ
สายตาเขาดีตลอด
หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้ว
พี่ว่าตัวเล็กมากอ่ะเออทำไมเขาดูตัวเล็กมากเลยอ่ะ น่ารัก
หยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเอง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตลอดเวลาเรา
อ่ะ
คนน่ารัก
อ้า
มักใจร้ายกันทุกคน
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
กูว่าเขาทำเอง
เออใช่ เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
เออ
เอาตบแปะชาร์จแล้วหนึ่ง หุยน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ
อาจารย์
้ โอ้
เอา
เอาหัวชน
เจ็บไปนั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหกีตาร์ลอยแล้วหนึ่งเออเออเออเอาเลยเอาเลย อุ้ยงูน่ารักอ่ะจริงพี่ว่าตัวเล็กมากตัวเขาจอลลี่แบร์
ทำไมพี่วอดูตัวเล็กจังเลยอ่ะแบบ
ภายในใจผมสับสนและหวั่นไหว เวลาที่คุณเข้ามากระซิบใกล้ใกล้
คือแบบเราต้องเห็นหยินอยู่ข้างหลังตลอดเลยอ่ะเออ
โอ้คอยเตือนตัวเองท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจคนน่ารักมักใจร้ายคนน่ารักมักใจร้ายใช่ไหมคุณ
เออเห็นไหมเห็นไหมต้องแบบอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ไหมล่ะเออ
เอออะไร อะไร
บทโมและสำนักคนน่ารักมักใจร้าย
เอ้ย แรป
แต่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันไม่ใช่ ไม่น่าจะทำให้ร้องไห้
เออ
ไม่น่าจะ say goodbye เพราะเธอดูไม่มีอันตราย ก็ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที อยากลองรักสักครั้งมันก็ต้องเสี่ยง จะเตือนตัวเองว่ายังไงฉันก็ยังอยู่ตกหลุมรักเธอดี เธอคงไม่ว่า
เอ้ยยินเดอะแรปเปอร์เห
หยุด แค่นี้
เอ
รอเออ
ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่
อ
เขาจ้างให้มาเดินตามพี่วอเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
ไหวจะรักคุณแล
กูว่างั้นอะ
เออเออ้
วหยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายใช่ไหม หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไห
ร้อน
ร้อน
วจะ
ร้อนร้อน
ร้อนเลยอะ
รักคุณแล
ร้อนนะหนึ่ง
้ว
ก็น่าจะร้อนนะแจ็คเก็ตอะ
หยุด หยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายคนน่ารักมักใจร้าย
เออเอ้ยเออเออ
ยกเว้นคุณ
น่ารัก
เออเฮ้ย mini heart เราหนึ่งเออ
เออ
heart ถึก มึงมึงมึง
แกแก
<laughs> บันไดเลื่อน เราขึ้นมาไหมอ่ะ
กูขอร้องกูขอร้อง
ขึ้นมาไหม
กูขอร้อง
อยู่ตรงไหน โอ้ยน่ารัก
เออ
คิดถึงอ่ะ เนี่ยแกเห็นปะมันคือยังไงก็ไม่ทิ้งความเป็นหยิ่นวอร์
เออ
เออก็ก็ต้องมีละตกแปะชัดเอยอะไรเอยเออก็เป็น stage เล็กๆให้หายคิดถึง
โอ้ยทั้งคลิปนี้คือแบบมองแบบพี่วอ
จะอายเออกลัวยิ้มแบบไม่หุบเลยเว้ยเออ
<laughs> เออยิ้มแบบยิ้มแบบพี่วอน่ารัก
ยิ้มแบบจะชอบข่าว
เออชอบเขา
เออแต่แต่อันเนี้ยก็คือมองว่าเฮ้ยก็คือเดินตามเขาตลอดเลยนะ
แต่สายตาหยินอะ
ใช่มาใช่ไหมมันยังไง หมายถึงเป็น partner
เออใช่
เพื่อนร่วมงานอืมอืมอืมก็เป็นแบบนั้นแหละ
ใช่ใช่ เขาเขาแค่มองว่าแบบเอ้ยพี่วอทำอะไรเขาจะได้
เออใช่ใช่
ทำตามอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรอืม
อ่าได้น่าเอ็นดูเออเป็นเป็นแบบนั้นไม่ได้มีอะไรไม่ไม่ได้จิ้นเออไม่ได้จิ้นเออ
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรอืม
<laughs> อ่ะประมาณนี้สำหรับหยิ่นวอร์เนาะกลรักรุ่นพี่แล้วก็คนน่ารักมักใจร้าย
<laughs> อ
stage อันืนี้เออก็มาให้หายคิดถึงต้อนรับ้การกลับมาของกลรักรุ่นพี่ซึ่งมาตอนไห่นเดี๋ยวก็ยังไม่รู้เออแต่ว่าเดี๋ยวมาแน่ๆคิดว่า
ม โอ ใช อย่างน้อยหมูยอหายคิดถึงแน่นอน่
ใช คิดว่าน่าจะมี Official Trailer ที่แบบเต็มๆอีกทีนึงเอออีกทีนึงก่อนก่อนที่จะมา
อีกอีกรอบใช่ไหมตอนที่ซีรีส์จะเข้ามาใช่ไหมเออเพราะนี่มันสั้นมากจริง
ใช่เออก็คือเราเตรียมตัว ใช่ก็หนึ่งนาทีเออเฮ้ยแต่หนึ่งนาทีเขาก็เล่าเรื่องได้อยู่นะแบบ
เอ้ยก็
เนื้อเรื่องดูแบบ
เนื้อเรื่องพอโอเคแบบเข้าใจแต่ว่าพอ
เออ
teaser มันคงต้องมียาวกว่านี้อีกนิดนึงแหละอืม
ใช่ไม่ยากกว่านี้เออนี่คือตื่นเต้นแหละเพราะว่าจะได้ดูกลรักรุ่นพี่แบบเต็มๆที่เรารอ้คอยตั้งแต่เปิดช่องมาเออนะอ่ะประมาณนี้สำหรับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ
teaser กลรักรุ่นพี่นะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย